ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทอดถวายกฐินสามัคคีณวัดสามแยกโพธารามตำบลสารภีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เริ่มเวลา 10 นาฬิกาพร้อมร่วมลุ้นรางวัลเงินสดจากการโปรยทานและร่วมจับฉลากของรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายอาทิเช่นหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนพัดลมเตาย่างวิทยุ ทีวีสี32 นิ้วและอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมณวัดสามแยกโพธารามเริ่มเวลา 10 นาฬิกาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 082 862 6577 และ 089 821 4084 ร่วมทอดถวายกฐินสามัคคีณวัดสามแยกโพธารามได้บุญได้ลุ้นของรางวัลมากมาย